สวัสดีครับมาดู คัมภีร์กันครับคัมภีร์ คัมภีร์เรียงเบอร์งวดที่แล้วเห็นไหม แล้ว สองตัวเลย เจ็ดเก้าเลย นะ นี่ก็มาสองสาม เข้าไปบนสองสามไปล่าง แต่งวดที่แล้ว เราจะ เข้าสามสองเนาะ เราก็มีเจ็ดแปดเก้านี่แหละ หน่อย งวดที่แล้วเด่นสี่ ตัวเดียวสี่ ไม่มา กลับไม่มา อันงวดที่แล้วเข้าไปล่าง รางวัลที่หนึ่ง ไปล่าง ตรงนี้ก็ อ๋อสองร้อยปีนี่ นี่ก็ยังมาเนาะ เข้าทุกงวดนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปล่าง บน นี่เข้าบน เจ็ดเก้า นี่มาตัวหนึ่งเก้า มาตามนัด มา มาดูงวดนี้กัน งวดประจำ นี่นะ ประจำวันที่หนึ่งกุมภาเนาะ ศูนย์สามหกแปด ต้องมาหนึ่งตัวนะจ๊ะ นี่ ศูนย์สี่ แปดเจ็ด นะมาหนึ่งตัวนะจ๊ะ แต๋วจ๋า พารวย งวดที่แล้วไปล่าง อ่านี่ สามตัว ขึ้นความสุขสู่ความรวย แต๋วจ๋า คัมภีร์เศรษฐีเด่นห้าเด้อ เพชรกุมารลุงเพชร สี่สาม เจ็ด ห้า สี่ห้าเจ็ด สี่ให้ลาบ ให้ลาบงวดนี้ให้ ลมก็แรงจริงๆเลย เพชรชลูกัน เก้าจะยังอยู่ไหม รวยสองร้อยปี มหาโชคเมืองมหาชัย งวดที่แล้วเข้านะจ๊ะเข้าเจ็ดเก้าตรงๆเด้อ เข้านะเข้าสาม ข้างล่างก็เข้าสองงวดที่แล้ว อ่า ออน ห้าดาว มังกรเมรัย แล้วเข้าตรงนะ เก้านะงวดที่แล้ว เน้นเลขเด่นนี่ วันนี้มีหกแปด ตัวนะ เจ็ด ปู่บุญนี่มาหลายงวดแล้วนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้จับให้ นะ เข้าทุกงวดเหมือนกันเลย เดี๋ยวว่างๆค่อยมา มาทำให้นะ ค่อยมาไล่ให้ โอเค คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะ โอเคนะครับ คัมภีร์เศรษฐีเด้อ ต้องมี หลักสิบหน่วยก่อน ถ้ามีหลักสิบหลักหน่วยยังไงเราก็ต้องถูก นะครับ สวัสดีครับ